ถ้าถามว่าแมนยูเคยบ๊วยติดคอไหม พี่อ้นบอกได้เลย 4-5 ปีหลังบ๊วยติดคอบ่อยมาก แต่ในฐานะที่แมนยูเนี่ยไม่ได้ลุ้นแชมป์ความรู้สึกของเด็กผีหลังจบเกมเนี่ยมันก็ออกแนวออกมาบ่นออกมาด่าออกมาเสียดายบ้างนิดหน่อยแต่ด่าเนี่ยจะเยอะมากกว่า ส่วนความรู้สึกของเด็กปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เสมอกับวูฟไป 2-2 ในฐานะที่ตัวเองกำลังลุ้นแชมป์ช่วงปลายฤดูกาล มันก็อยากด่ามันก็อยากบ่นแต่ความกดดันความเศร้ามันกลืนกินทุกอย่างไปหมดเลย บางคนจนถึงตอนนี้ยังนอนไม่หลับเลยนะคือพี่อ้นเข้าใจความรู้สึกของเด็กปืนใหญ่ทุกคนนะ ที่แบบว่า อยากบ่นอยากด่า แต่ความหวาดกลัวความกดดัน ไอ้มโนภาพที่เราคิดขึ้นมาว่าโอ้โหนำขนาดนี้แล้วพวกกูจะยังไม่ได้แชมป์อีกเหรอมันผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดนี่เรากำลังจะได้รองแชมป์อีกแล้วเหรอมันก็ผุดตามหลังมาเต็มไปหมดจนบางคนก็อย่างที่บอกนอนไม่หลับจนถึงตอนนี้ นำเขาก่อน 2-0 นะเนาะ แล้วประตูตีเสมอ 2-2 เนี่ยมันก็ยิ่งน่าเจ็บใจไปกันใหญ่ เพราะว่าเป็นจังหวะผิดพลาดของผู้เล่นอาร์เซนอลเอง ดาวิด รายาไม่สื่อสารกับกาเบรียล มากัลเญส จากลูกที่ไม่มีอะไรเลยก็กลายเป็นออกมาผิดจังหวะชนกัน แล้วก็เสียประตูตีเสมอ ตอนแมนยูบ๊วยติดคอเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นแชมป์ไงมันไม่ได้แบบ นำเป็นจ่าฝูงแล้วมีใครตามหลังมาจี้กดดันมันก็เลยด่าได้เต็มปาก แต่พอเป็นอาร์เซนอลที่แบบนำจ่าฝูงมาสักขนาดนี้แล้ว เหลืออีก 11-12 นัดจะจบฤดูกาลอยู่แล้วด้านมาพลาดแบบนี้เสียแต้มแบบนี้มันก็น่าเจ็บใจมันก็น่ากลัวน่ากังวลเป็นธรรมดา และตอนนี้นำอยู่5คะแนนแล้วถ้าเกิดนัดถัดไป แมนซิตี้ชนะได้เหลือแค่2คะแนนเท่านั้นโหย หวาดเสียวแทนเห็นสีหน้าของดีแคนไรท์ในรูปไหม เชื่อเหลือเกินว่าสีหน้าของเด็กปืนใหญ่อาร์เซนอลทุกคนณวันนี้เป็นแบบนี้หมดเลย ถ้าเป็นภาษารุ่นพี่อ้นก็คือเหวอแดกไปแล้ว อ้องไปแล้วเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นกับทีมกูวะเนี่ย8นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกชนะได้แค่3เสมอไป4แพ้ไป1ดูสินะทำแต้มหลุดมือเนี่ยกระจุยกระจายเลย แล้วแบบนี้มันจะไม่ให้อ้องให้อ่อมให้เหวอแดกได้อย่างไรกันแต่ดูสีหน้าคนนี้สิเป๊ป กวาร์ดิโอล่าสีหน้าแบบ กูกลับมาแล้วระวังนะปืนใหญ่เรือใบพร้อมแซงเสมอประมาณนั้นเลย คิดว่ามิเกล อาร์เตต้าคงจะกดดันคงจะเก่งไปหมดมั้ง กับการนำจ่าฝูงแค่ไม่กี่คะแนน แล้วคนที่ตามหลังมาเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ประมาณนั้นไหม ก็เห็นพี่ๆน้องๆที่เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนเขาก็บ่นกันนะว่า เล่นแบบนำ 2-0 แล้วแทนที่จะกดวูฟให้ยับเลยกลายเป็นเกร็งกลายเป็นกลัวแล้วก็รักษาสกอร์ซะอย่างนั้น จากนำ 2-0 มันก็เลยกลายเป็น 2-2 แทนที่จะกดให้วูฟเนี่ยจมดินไปเลยก็ทำไม่ได้ แล้วพอทำไม่ได้กลายเป็นแค่1คะแนนเท่านั้นโอ้ หวาดเสียวนะ ใจอยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์นะปีนี้มันควรค่ากับการได้แชมป์แล้วมันถึงเวลาที่อาร์เซนอลต้องได้แชมป์แล้ว คือถ้าปีนี้ไม่ได้อีกเนี่ยโอ้โห สภาพจิตใจของแฟนบอลอาร์เซนอลจะเป็นยังไงกันก็ไม่รู้ซึ่งโดยส่วนตัวของพี่อ้นเองแล้วก็ยังแอบเอาใจช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับแต่หลังจากนี้ 11 นัดสุดท้ายก่อนจบฤดูกาลทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของอาร์เซนอลเอง 100% พลาดไม่ได้แล้วนะ สะดุดไม่ได้แล้วนะ คนที่ตามมาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาพร้อมแซงตลอดเวลาแล้วนะ เด็กปืนใหญ่คิดเห็นยังไงกับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ใจเย็นๆใจร่มๆเชื่อเถอะเดี๋ยวก็กลับมา